เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวเกษราคณพืชเลขที่ 16 ค่ะ
กับผม นายพีรณัฐ ชูโชติ เลขที่ 7 ครับ
ผมนาย puripat trapthon เลขที่ 8 ครับ
ผมนายสุคิรินทร์ คีรีนนท์ เลขที่ 11 ครับ
ดิฉันนางสาวนิปัตย์ เพชรแก้วนา เลขที่ 26 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสา แก้ววิเชียร เลขที่ 42 ค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Waves เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ โดยส่วนประกอบของบทคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 2. หลักการทำงานของอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 3. การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
ส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เกิดจากการรบกวนของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เช่น การทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ส่งผลให้เกิดการส่งผ่านพลังงานของการรบกวนไปยังบริเวณรอบๆในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เป็นคลื่นตามขวาง ประกอบด้วยสนามไฟฟ้าและแม่เหล็กที่มีการสั่นในแนวตั้งฉากกัน และอยู่ในระนาบตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่โดยไม่อาศัยตัวกลาง จึงสามารถเคลื่อนที่ในสุญญากาศ ได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านด้วยความเร็วประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที แต่ในตัวกลางอื่น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงค่ะ ความยาวคลื่น ความถี่ และความเร็วแสง ความยาวคลื่นคือความเร็วแสงส่วนด้วยความถี่ค่ะ ความยาวคลื่นคือแลมบ์ดาค่ะ ก็คือระยะห่างระหว่างยอดคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร ความถี่แทนด้วย f ก็คือจำนวน คลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดที่กำหนดในระยะเวลา 1 วินาทีค่ะ มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ ความเร็วแสงแทนด้วย c คือ 300 ล้านเมตรต่อวินาทีค่ะ ประเภทของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แสงที่ตามองเห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในช่วงซึ่งประสาทตาของมนุษย์สามารถสัมผัสได้เท่านั้นค่ะ ซึ่งมีความยาวคลื่นอยู่ระหว่าง 400 ถึง 700 นาโนเมตร 1 เมตรเท่ากับ 1,000 ล้านนาโนเมตร หากนำแท่งแก้วปริซึมมาหักเหกับแสงอาทิตย์ เราจะเห็นว่าแสงสีขาวถูกหักเหออก เป็นแสงสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดง คล้ายกับสีของรุ้งกินน้ำ เรียกว่าสเปกตรัมค่ะ แสงแต่ละสีมีความยาวคลื่นแตกต่างกัน แสงสีม่วงจะมีความยาวคลื่นน้อยที่สุด และแสงสีแดงจะมีความยาวคลื่นมากที่สุดค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นและอุณหภูมิ กฎของเวน แลมดาแม็กเท่ากับความยาวคลื่นที่มีพลังงานสูงสุด มีหน่วยเป็นเมตร T เท่ากับอุณหภูมิของวัตถุ มีหน่วยเป็นเคลวินค่ะ ส่วนสูตรก็คือแลมดาแม็กเท่ากับ 0.0029 ส่วน T ค่ะ กฎของแพลงค์นะคะ พลังงานของโฟตอนเท่ากับ h คูณความถี่ เท่ากับ h คูณความเร็วแสงส่วนความยาวคลื่นค่ะ ความยาวคลื่นเท่ากับระยะห่างระหว่างยอดคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร ความถี่เท่ากับจำนวนคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดที่กำหนดในระยะเวลา 1 วินาที มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ค่ะ ค่าคงที่ของแพลงค์นะคะ เท่ากับ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลวินาทีค่ะ สูตรก็คือ E เท่ากับ hf และ E เท่ากับ hc ส่วนแลมดาค่ะ กฎของสเตฟาน โบลต์มานนะคะ ความเข้มของพลังงานแปรผันตามค่ายกกำลัง 4 ของอุณหภูมิ มีหน่วยเป็นจูลต่อตารางเมตร วินาที หรือวัตต์ต่อตารางเมตร F เท่ากับความเข้มของพลังงาน มีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตร ซิกมาเท่ากับ 5.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 วัตต์ต่อตารางเมตร T เท่ากับอุณหภูมิของวัตถุ มีหน่วยเป็นเคลวินค่ะ ส่วนสูตรก็ด้านข้างๆนี้เลยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานและระยะทางในการแผ่รังสี คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแผ่ออกจากจุดกำเนิดในทุกทิศทุกทาง เปรียบเสมือนทรงกลมที่มีจุดกำเนิดเป็นจุดศูนย์กลาง โดยเมื่อพลังงานแพร่ออกไป ความเข้มของพลังงานจะลดลง ยกลงไปเท่ากับหน่วยของระยะทางยกกำลังสองค่ะ กฎระยะทางผกผันกำลังสอง F1 เท่ากับความเข้มของพลังงานในระยะทางที่ 1 F2 เท่ากับความเข้มของพลังงานในระยะทางที่ 2 D1 เท่ากับระยะทางจากจุดกำเนิดถึงระยะทางที่ 1 และ D2 เท่ากับระยะทางจากจุดกำเนิดถึงระยะทางที่ 2 ค่ะ สูตรก็คือ F1 ส่วน F2 เท่ากับ D2 ส่วน D1 ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ หลักการทำงานของอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 1. เครื่องควบคุมระยะไกลหรือรีโมทคอนโทรลเลอร์ เรียกสั้นๆว่ารีโมทเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงรังสีอินฟราเรด รีโมทมีส่วนประกอบหลัก 3 ส่วนได้แก่ ปุ่มคำสั่งต่างๆ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ และส่วนส่งสัญญาณค่ะ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในรีโมทจะทำหน้าที่ประมวลผลการกดปุ่มเป็นรหัสคำสั่ง จากนั้นจะถูกแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วส่งต่อไปยังส่วนส่งสัญญาณ ซึ่งจะส่งรังสีอินฟราเรดไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องควบคุมระยะไกลอื่นๆ เช่น คีย์บอร์ดไร้สาย เมาส์ไร้สาย มีขั้นตอนเหมือนรีโมทโทรทัศน์ แต่ที่ต่างคือใช้คลื่นวิทยุในการส่งสัญญาณค่ะ
2 เครื่องถ่ายภาพเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องซีทีสแกน คือการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยเครื่องเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งแพทย์จะฉายสีเอกซเรย์ตามร่างกายบริเวณที่ต้องการตรวจ โดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงของรังสีเอกซ์ แล้วใช้คอมพิวเตอร์สร้างเป็นภาพฉายลักษณะและอวัยวะภายในร่างกาย เพื่อประกอบการวินิจฉัยหาความผิดปกติของร่างกาย ประกอบด้วยเอกซเรย์คอมพิวเตอร์แบบภาพตัดขวาง ซึ่งสามารถสแกนได้หนึ่งภาพต่อหนึ่งครั้ง เอกซเรย์คอมพิวเตอร์แบบเกลียวสามารถสแกนได้หลายภาพต่อหนึ่งครั้ง 3 เครื่องถ่ายภาพสั่นพ้องแม่เหล็ก หรือเครื่อง MRI เครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงคลื่นวิทยุ เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ตรวจดูอวัยวะภายใน โดยไม่มีการใส่ส่วนของอุปกรณ์เข้าไปในร่างกาย ทำงานได้โดยอาศัยปฏิกิริยาระหว่างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นความถี่วิทยุ และอนุภาคโปรตอนในเนื้อเยื่อของร่างกาย โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางเคมีที่เป็นอันตราย เมื่ออนุภาคโปรตอนได้รับพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และคลื่นความถี่วิทยุที่สั่นพ้องกับความถี่ของไฮโดรเจน เมื่อหยุดการส่งคลื่นวิทยุ นิวเคลียสกลับมาเรียงตัวในลักษณะเดิม พร้อมกับปล่อยคลื่นวิทยุออกมา การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น คลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ 1. การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่นำมาใช้ในการสื่อสารมากที่สุด ซึ่งมีรูปแบบการใช้ที่หลากหลาย ในที่นี้กล่าวถึงการใช้คลื่นวิทยุ ในการสื่อสาร 3 แบบ คือ กระจายสัญญาณเสียงของสถานีวิทยุ การส่งและรับสัญญาณ ของโทรศัพท์เคลื่อนที่ และการส่งและรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย
คลื่นวิทยุไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ใช้ในการสื่อสาร มีสองระบบ คือ AM และ FM 1 ระบบ AM หมายถึงระบบการ ผสมคลื่นที่ เมื่อผสมกันแล้วทำให้ความสูงของคลื่นวิทยุเปลี่ยนแปลงไปตามคลื่นเสียง จึงเรียกว่าการผสมทาง ความสูงของคลื่น หรือ Amplitude Modulation หรือ AM วิทยุ AM ให้คุณภาพเสียงไม่ดีนัก เพราะเกิดการรบกวนได้ง่าย 2 ระบบ FM เป็นการผสมคลื่นทางความถี่ Frequency Modulation คือคลื่นวิทยุที่ผสมกับคลื่นเสียงแล้วจะมีความถี่ไม่สม่ำเสมอ เปลี่ยนแปลงไปตามคลื่นเสียง แต่ความสูงของคลื่นยังคงเดิม วิทยุ FM ส่งด้วยความถี่ 88 ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ ในประเทศไทยมีจำนวนมากกว่า 100 สถานีกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ให้คุณภาพเสียงดีเยี่ยม ไม่เกิดสัญญาณรบกวนจากสภาพอากาศแปรปรวน แต่ส่งได้ ในระยะไม่เกินประมาณ 150 กิโลเมตรครับ 2 การสื่อสารโดยอาศัยไมโครเวฟ เป็นคลื่นความถี่วิทยุชนิดหนึ่งที่มีความถี่อยู่ระหว่าง 1 กิกะเฮิรตซ์ ถึง 300 กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในการใช้งานนั้นส่วนมากนิยมใช้ความถี่ระหว่าง 1 กิกะเฮิรตซ์ ถึง 60 กิกะเฮิรตซ์ เพราะเป็นย่านความถี่ที่สามารถผลิตขึ้นได้ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
3. การสื่อสารโดยอาศัยแสง ในการประดิษฐ์คิดค้นทำให้มีอุปกรณ์สื่อสารที่เรียกว่าเส้นใยนำแสง ทำให้การส่งสัญญาณข้อมูลเปลี่ยนรูปแบบจากการใช้ไฟฟ้ามาเป็นแสง โดยเส้นใยนี้เป็นสื่อกลางให้แสงเดินทางในท่อที่ไม่เป็นเส้นตรง จึงดูคล้ายสายไฟที่แสงเดินลอดผ่านจากปลายข้างหนึ่งไปยังปลายอีกข้างหนึ่งได้ การที่แสงเดินทางผ่านไปนั้น อาศัยหลักการสะท้อนกลับหมด คือ เมื่อแสงเดินทางจากปลายข้างหนึ่ง จะสะท้อนกลับหมดบริเวณขอบไปชนกับขอบอีกด้านหนึ่งสลับไปมา จึงเหมือนเดินทางในท่อที่คดเคี้ยวได้ 4. สัญญาณแอนะล็อกและสัญญาณดิจิทัล คือสัญญาณที่ใช้ในระบบสื่อสาร แบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ สัญญาณแอนะล็อก หมายถึง สัญญาณข้อมูลแบบต่อเนื่อง มีขนาดของสัญญาณไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของสัญญาณแบบค่อยเป็นค่อยไป มีลักษณะเป็นเส้นโค้งต่อเนื่องกันไป โดยการส่งสัญญาณแบบแอนะล็อกจะถูกรบกวนให้มีการแปลความหมายผิดพลาดได้ง่าย เช่น สัญญาณเสียงในโทรศัพท์ สัญญาณดิจิทัล หมายถึง สัญญาณที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง ที่มีขนาดแน่นอน ซึ่งขนาดดังกล่าวอาจจะกระโดดไปมาระหว่างค่าสองค่า คือ สัญญาณระดับสูงสุด และสัญญาณระดับต่ำสุด ซึ่งสัญญาณดิจิทัลนี้เป็นสัญญาณที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการทำงานและติดต่อสื่อสารกันเป็นค่าของเลขลงตัว โดยปกติมักแทนด้วยระดับแรงดันที่แสดงสถานะเป็น0และ1หรืออาจจะมีหลายสถานะ ซึ่งจะกล่าวถึงในเรื่องของระบบสื่อสารดิจิทัล มีค่าที่ตั้งไว้เป็นค่าบอกสถานะ ถ้าสูงเกินค่าที่ตั้งไว้สถานะเป็น1ถ้าต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้สถานะเป็น0ซึ่งมีข้อดีในการทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยลงครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ